จังหวัดนนทบุรี ยายโต้กลับ ไม่เชื่อน้องโชคพกปืนไปโรงเรียน เพราะหลานเป็นเด็กดี เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาที่สถานีตำรวจภูธรบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ความคืบหน้ากรณีการเสียชีวิตของเด็กชายนพศิลป์งามสุด หรือน้องโชคอายุ สิบสี่ ปี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนวัดลาดปลาดุก ตำบลบางรักพัฒนา อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ล่าสุดทีมข่าวได้รับเบาะแสจากแหล่งข่าวว่า สาเหตุของการเสียชีวิตของน้องโชคนั้น เกิดจากอาวุธปืนไม่ทราบชนิด ไม่ใช่แป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์ระเบิด จากการชันสูตรในเบื้องต้น พบบาดแผลที่บริเวณเบ้าตาข้างซ้ายหนึ่งแผลนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบางบัวทองได้นำตัวเด็กชายเอนามสมมติมาสอบปากคำพร้อมครูประจำวิชาคอมพิวเตอร์เพื่อหาข้อเท็จจริง ทั้งนี้มีรายงานว่าอาวุธปืนดังกล่าวนั้นเป็นของน้องโชค ซึ่งทางด้านคุณยายของน้องโชคโต้กลับไม่เชื่อ เพราะหลานชายเป็นเด็กดี นางนันพัฒน์ชโยธอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ยายของผู้ตายได้กล่าวว่า หลังจากที่มีกระแสข่าวออกไปว่าหลานของตนนำอาวุธปืนไปที่โรงเรียน และทำปืนลั่นใส่ตัวเอง ส่วนตัวแล้วไม่เชื่อว่าหลานของตนจะนำอาวุธปืนไปโรงเรียน เพราะตนและยายอีกคนหนึ่งเป็นคนเลี้ยงหลานมากับมือ รู้ดีว่าหลานนั้นเป็นเด็กอย่างไร ขนาดตัวคุณครูเองยังบอกเลยว่าหลานตนนั้นเป็นเด็กดี ไม่เคยไปมีเรื่องมีราวกับใคร และตนกับยายก็คอยตรวจกระเป๋านักเรียนของหลานก่อนไปโรงเรียนทุกเช้า ทั้งนี้จะต้องรอผลการตรวจจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อยืนยันให้แน่ชัดอีกครั้ง ในส่วนของเพื่อนๆของหลานตนนั้น ตนไม่ขอพูดถึงว่าเพื่อนๆของหลานจะเป็นคนพกพาอาวุธปืนไปโรงเรียนหรือไม่ เพราะเราไม่มีหลักฐานอะไรจะไปกล่าวหาเขา แต่เคยพูดคุยกับเพื่อนๆหลานก็ไม่เห็นว่าจะมีพฤติกรรมไปในทางที่ไม่ดี สุดท้ายแล้วก็คงต้องรอผลการพิสูจน์จากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่แน่ชัดต่อไป News ยี่สิบสี่ ลีราทิพย์ศรีรายงาน